สวัสดีครับทุกคนนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ G.A.M.M.O.N Channel อีกครั้งนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Back 4 Blood กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้ออกมานะครับ ก็คิดว่าคงจบช่วง BETA Test 2 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมเองก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับ BETA Test รอบที่ 2 ของเกมนี้อีกเช่นกัน แล้วผมก็จะเอาประสบการณ์มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกครั้งนะครับ ก็ อันแรกเลยนะครับBETA Test 2 นะครับมีขึ้นในวันที่ 12 ถึง 16 สิงหาคม ปี 2021 นะครับผมก็ มันเป็นช่วงเวลาที่ต่อจาก BETA Test 1 เนี่ยประมาณ 1 อาทิตย์เนาะแล้วก็ หลังจากที่คลิปนี้ถ้าทุกคนเคยได้ดูนะครับ ก็ ผมก็ได้มาเล่น BETA Test 2 รอบนี้ แล้วก็พบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ อย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาไล่ให้ฟังนะครับ อย่างแรกที่มันโดนปรับเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าความยากของเกมเนี่ยมันดูสูงขึ้นนะ อันนี้คือในโหมดง่ายสุดเลยนะครับ ก็คือประการแรกเนี่ยมันมีการปรากฏตัวของ Mutation Zombie หรือ Zombie พิเศษนะครับ เยอะขึ้นโดยเฉพาะเจ้าพวก Bruiser นะ โอ้โห ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันเยอะกว่าปกติว่ะ ก็คือผมเล่นเนี่ยไม่ได้ผ่านง่ายๆอีกต่อไปนะครับ อันนี้คืออย่างแรกนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือ ตัวความเสียหายที่เรียกว่า trauma damage นะครับ มันขึ้นง่ายกว่าปกตินะ trauma damage คืออะไร คือ ถ้าทุกคนดูคลิปของผมนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ บริเวณหลอดเลือดเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นสีขาว ส่วนที่เป็นสีแดง ส่วนเป็นแดงเข้มถูกป่ะ ส่วนที่เป็นแดงเข้มน่ะคือ trauma damage นะครับ มันจะทำให้แม็กเลือดหรือพลังชีวิตสูงสุดของเราเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือถ้าโดนโจมตีหนักๆเนี่ยตรงนี้มันก็จะลดนะครับ แล้วก็ไม่สามารถรักษาได้ด้วยทั้ง ผ้าพันแผลนะครับ med kit แล้วก็ ยาผิวทั่วๆไปนะ วิธีเดียวที่จะรักษาได้นะครับ ก็คือกล่องพยาบาลที่อยู่ตามฉากเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถ เพิ่มไอตัว trauma damage ให้กลับไปเต็มได้อีกครั้งนะครับ ซึ่ง ฉากย่อยฉากหนึ่งเนี่ย มีประมาณอันเดียวเท่านั้นเองนะครับ มีไม่เยอะนะฮะ ก็ อันนี้แหละผมรู้สึกว่าเกมมันยากขึ้นนะ มันเหมือนกับถูกปรับให้มันยากขึ้นนะครับ ผมเล่นแล้วเนี่ยไม่ได้ผ่านทุกรอบนะ โอเค ไม่เถียงว่าอาจจะด้วยการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ แต่ว่ารู้สึกเลยว่า ตัวเกมมันยากขึ้นนะครับผมก็โอเคนี่เป็นหนึ่งจุดที่อาจจะได้รับข้อร้องเรียนว่าแบบ เกมมันอาจจะง่ายไปนะ เพราะว่าผมเล่นรอบที่แล้วเนี่ยผมไม่เคยตายเลยนะ เอาตรงๆไอ้ BETA Test 1อ่ะ แต่มาครั้งนี้ก็คือมีร่วงไป 3-4 ครั้งเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่ามันยากขึ้นนะครับผม ข้อดีนะครับ อันถัดมานะครับ ก็คือระบบเสียงนะครับ ยังแน่นเหมือนเดิมนะครับ ตัวเสียงปืนเกมนี้ทำด้วยค่อนข้างน่าประทับใจนะครับ ค่อนข้างสมจริงเลยทีเดียวนะครับ อันถัดมานะครับก็คือ ระบบการ์ดนะครับ ระบบการ์ดเนี่ยสามารถใช้การ์ดที่ฟาร์มมาต่อจาก BETA Test 1 ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาไม่ต้องมานั่งฟาร์มใหม่นะผมก็ เริ่มเห็นสายการเล่นและจัด deck ได้อุดมคติได้ประมาณ2 deck แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดๆไปเกี่ยวกับเรื่องการจัด deck การ์ดเพื่อไปลุยด่านนะครับผม สำหรับในส่วนของ Fort Hope ที่เป็นฐานที่มั่นเรานะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็คาดหวังว่า เดี๋ยวตอน Open นะ น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงให้มากกว่านี้มากขึ้นนะครับผม ถัดมาครับอีกอันนึงที่ผมเพิ่ง notice นะจริงๆมันมีนานอยู่แล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมาค้นพบ แล้วก็มันอาจจะมีผลต่อการเล่นพอสมควรแล้วนั่นก็คือปืนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกระยะหวังผลอยู่นะครับ แล้วก็ระยะที่เป็น optimal range อยู่นะครับ ก็คือ ถ้ายิ่งกระสุนไปไกลเท่าไหร่เนี่ย damage จะยิ่งลดลงนะครับ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้การยิงของเรานะครับ อาจจะต้องระวังมากขึ้นนะครับ เพราะว่าไกลๆเนี่ยยิงหนึ่งนะต่อให้ยิงหัวก็ตามนะ อาจจะไม่ตายนะฮะถัดมานะครับก็สิ่งที่ผมเจอนะครับในรอบนี้เลยนะครับนั่นก็คือบั๊ก <laughs> บั๊กเนี่ยโอ้โหเจอเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบั๊กที่ ทำให้มอนไม่ปรากฏตัวใน phase ย่อยสุดท้ายของ Act 1นะครับ ต้องบอกก่อนว่าใน Beta Test 2 เนี่ยก็คือยังมี Act ให้เล่น Act เดียวเหมือนเดิมนะผมก็คิดว่าคงมีมากกว่านี้ใน Open Beta แหละ แล้วก็ ใน Act สุดท้ายเนี่ยจริงๆมันควรจะมีศัตรูออกมาเรื่อยๆ ระหว่างที่เรา ทำอีเวนต์ยิงปืนใหญ่ถล่มเมืองนะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีเลยนะครับผมก็เอ๊ะแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่มีนะฮะบั๊กแน่นอนนะอันนี้นะอันที่สองคือระบบ AI ที่ผมรู้สึกว่ามันฉลาดน้อยกว่า Beta Test อันแรกอีกนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นหรือเขาไปปรับอะไรนะฮะ รู้สึกว่าเฮ้ย มันฉลาดน้อยลงเยอะนะฮะ อันนี้ก็อีกเรื่องนึงครับ อันถัดมาก็คือระบบ Connection นะครับผมพบกับประสบการณ์ Connection Fail หลายครั้งมากนะ อันนี้ ค่อนข้างแย่เลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เจอเนี่ยก็คือปัญหาการ matchmaking ซึ่งอันนี้เนี่ยได้ถูกแก้ไขในประมาณวันที่ 14 นะครับ วันที่ 2 ของการเปิดOpen Beta นะครับผมก็ถือว่าแก้ไขได้ดีนะแต่ช่วงนั้นก็คือทำให้เกมเล่นไม่ได้เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะก็คือ มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็ ถ้าถามผมนะก็คือ ผมยังไม่กล้าฟันธงอะไรนะ เพราะว่ามันยังไม่ถึง Open Beta นะ ก็เลยไม่กล้าพูดว่าแบบเฮ้ย นี่เป็นตัวทั้งหมดของ Open Beta นะ ยังไม่กล้าพูดนะ เดี๋ยวรอให้ เกมตัวเต็มออกก่อนนะ Open Beta ออกก่อนแล้วผมจะเข้าไปเล่นแล้วผมจะกลับมาเล่าอีกทีว่า เกมมันเหมาะกับการเล่นไหมนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเกมที่ราคา 1,600 เนี่ยกับเกมแบบนี้ผมรู้สึกว่ามัน มันออกจะเกินไปนิดนึง <laughs> มันแพงเกินไปนะฮะ ถ้าถามผมว่าเฮ้ยควร Day One ไหมนะ ถ้าคุณไม่ใช่แฟนจริงๆนะผมแนะนำว่าอย่าครับผมรอช่วงลดราคาดีกว่านะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมขอรอดูตัวเต็มก่อนนะแล้วค่อยฟันธงเพราะว่าผมเดาว่าเนี่ยผมยังไม่เห็นทั้งหมดของที่เขาต้องการจะโชว์ให้ดูเลยนะสำหรับตัวเกมนี้คือแบบ act มันก็โผล่มา act เดียวนะฮะไม่รู้ว่าแบบเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์หรือว่าอะไรนะโหมดการเล่นก็มีแค่โหมดเดียวสำหรับ versus นะฮะก็คือแบบ เอาชีวิตรอดให้นานที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็Firing Lane แล้วก็การจัด deck ซึ่งการ์ดเนี่ย ผมก็ได้ปลดล็อกต่อไปพอสมควรนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยังไม่ได้ เห็นทั้งหมดขนาดนั้นนะครับเพราะว่า <laughs> มันก็ต้องใช้แต้ม supply line ค่อนข้างเยอะแล้วก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแต่รู้สึกว่า BETA Test 2 เนี่ยคนเล่นไม่จบกันค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะคนที่เล่นกับผมคือแบบ เล่น1 phase แล้วก็ออกเล่น1ด่านแล้วก็ออกอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามีปัญหาแบบ connection problem หรือว่า เกมมันน่าเบื่อหรือว่าอะไรยังไงนะเพราะว่าผมคนเขาเข้าออกแล้วแบบบางทีออกหมดเลยเจอแต่บอทเหลือแต่บอทอย่างเงี้ยมันก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> จะเล่นต่อยังไงนะเพราะว่าด่านหลายๆ phase เนี่ย บอทมันทำอะไรไม่ได้มากนะต้องเล่นกับคนนะมันจะง่ายกว่านะมันก็เป็นปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับ ความฉลาดของบอทนี่ก็ไม่ปัญหานะครับข้อแรกเลยบอทของเกมนี้ฮิวไม่เป็นนะฮะอันนี้คือ BETA Test 2 นะ มันฮิวไม่เป็นนะเลือดน้อยเจอพยาบาลไม่เก็บนะฮะ <laughs> แล้วก็มีพยาบาลก็ไม่ใช้ด้วยก็ไม่รู้ มันจะฉลาดน้อยไปไหนนะก็นี่ก็เป็นข้อเสียหนึ่งของเกมนี้นะแต่ผมคาดว่าเนี่ยเดี๋ยว พอเกมตัวเต็มออกเขาน่าจะมีการแก้ไขในหลายๆจุดที่น่าแก้มากนะครับควรแก้เลยแหละไม่งั้นเกมนี้จะปัญหาจะเยอะมากและจะเป็นหนึ่งในจุดด่างพร้อยของค่ายนี้นะฮะ <laughs> แทนที่ Left 4 Dead ทั้ง2ภาคนะครับผม อีกหนึ่งสิ่งที่ผมเจอแล้วว่ามันปรับนะครับอันนี้คือไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับก็คือ เวลาเราเข้าไปจอยคนอื่นแล้วเขาเป็น phase ที่แบบกลางด่านนะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นใน BETA Test แรกเนี่ยก็คือมันจะมีเงินกับอาวุธที่เหลือจากด่านก่อนหน้ามาให้นะจากการที่บอทเล่นมานะครับแต่ว่าพอมารอบนี้เนี่ยผมกลับเข้าไปจอยกลางทางนะเงินไม่มีนะครับไอ้เงินไม่มีเนี่ยคือมันไม่ได้มีทุก phase นะบาง phase มีบาง phase ไม่มีส่วนใหญ่ phase ที่มีเนี่ยก็คือคุณต้องเลย ครึ่งแรกของ act ไปแล้วก็คือ phase ที่ 5-8 นะครับผมแล้วมันก็ไม่ได้มีทุกรอบด้วยนะบางรอบมีบางรอบไม่มีนะครับส่วนอาวุธเนี่ยก็คือไม่มีเลยนะครับมีแค่อาวุธติดตัวเริ่มต้นมาแล้วแบบคิดดูครับถ้าเกิดมา phase ที่แบบต้องเจอบอสหรืออะไรที่แบบเจอ horde หนักๆอย่างเงี้ยโอ้โห อาวุธเริ่มต้นจะไปทำอะไรได้เงินก็ไม่มีไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะครับก็ เป็นหนึ่งในไม่รู้ปัญหาว่าหรือว่าเขาจงใจนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูอีกทีนะครับผมว่าเกมเปิดแล้วตรงนี้จะถูกแก้อะไรยังไงแค่ไหนนะครับ โอเคครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของรีวิวประสบการณ์ของ Back 4 Blood BETA Test รอบ 2 นะครับ ก็เดี๋ยวเกมนี้ตัวเต็มออกเนี่ยออกประมาณ quarter สุดท้ายหรือไตรมาสสุดท้ายของปีเนาะก็เดี๋ยวถ้าตัวเต็มออกเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งรวมถึงระบบการ์ดด้วยนะครับ เพราะว่าผมคงต้องไปฟาร์มการ์ดมาให้หมดก่อนแล้วค่อยมาจัด deck นะครับผม ถ้าชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe ครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ